ทุกคนเก็บดอกอัญชันไป ทาคิ้วทาหัวดีกว่า เพราะว่าวันนี้ไปตัดผมมา ตัดผมมาแล้วก็ พอผมสั้นแล้วมันเหมือนว่าผมน้อยอะค่ะ เราก็เลย เก็บดอกอัญชันดีกว่านะจ๊ะ เก็บดอกอัญชันไปหมักผมดีกว่า สวยสวยเนาะอัญชันมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆทาคิ้วก็ได้อันนี้ลูกสาวไปทาคิ้วนะเขาอะ ลูกสาวฟ้าเขาคิ้วดกอยู่แล้วแล้วทีนี้เขาทำสีผม ถ้าเรื่องเอาเอาสีไป ถ้าเรื่องเอาสีไปทำ ทำทำคิ้วด้วย คิ้วก็เลยแดง ทีนี้ ก็เลยอยากให้มันดำเหมือนเดิม ก็เลยเอาอัญชันไปทาเสร็จแล้วมันได้การจริงๆนะเพื่อนๆเด็กสาวๆด้วยอะเนาะ เขาก็ แค่ เดือนเดียวเองอะไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ คิ้วเขาขึ้นมาดำเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่อย่างเรา เมื่อไหร่ล่ะ มีแต่จะร่วงโรย หน้าบ้านก็ยังมีอยู่นะคะ อัญชันของเรา หลังบ้านมีแคมป์คนงานค่ะ แคมป์คนงานก็เป็นไอ้นี่ด้วยนะ ต่างชาติด้วย เวลาเขาเวลาเขาเฉลิมฉลองกันน่ากลัวน่ากลัว เขาก็ไม่ข้ามมาหาเราหรอกแต่เรากลัว ว้ายตะเถียนตกหกว้ายทุกคนหกหมดเลย โอ้ยหนอ เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยเมื่อวานนะคะฟ้าไปไอ้เนี่ย ไปล้างกุฏิพระหลวงพี่ค่ะ ทีนี้เราก็รีบเนาะเพราะว่าเราไปคนเดียวมันก็ดูไม่เหมาะสมใช่ไหมเราไปตั้งแต่บ่ายสองกว่าค่ะ พาลูกไปฉีดวัคซีนกลับมาแล้วก็ ไปรีบไปล้างช่วยพระหลวงพี่ รีบทำรีบล้างทุกคนโอ้ยมันลุกขึ้นลุกลงลุกขึ้นลุกลงอะค่ะแล้วมันทีเนี้ยมันก็ปวดเจ็บหน้าขาไปหมดเลย เราก็ใช่คนจะแข็งแรงเนาะ รีบทำไงฮะรีบทำแล้วก็รีบกลับ กลัวว่าจะมืดขนาดนั้นยังสี่โมงเย็นเลยอะ หลวงพี่เอ่อ เมื่อเมื่อสักครู่ค่ะฟ้าออกเอาของไปส่งหลวงพี่ หลวงพี่บอกว่ายังมีน้ำไหลเข้ามาใน ในกุฏิอยู่เลยอะ เพราะว่าตรงนั้นนะคะ กุฏิเขาเป็นยังไงก็ไม่รู้เขาเหินฟ้า ตรงประตูทางเข้าอะค่ะสูงแต่ว่าตรงที่นอนน่ะ ตรงที่เขาจำวัดอาหารมันเตี้ยแล้วน้ำมันก็ยังไหลเข้าอยู่อะเพื่อนๆงงง หลวงพี่บอก ดีนะยังมีที่จำวัด <laughs> โอ้ยทุกคนสรุปว่า คนที่ถ้าใครที่ดูคลิปฟ้านะคะก็จะเห็นว่ามีคนหนึ่งที่เขาอยู่ในโบสถ์นะคะช่วงน้ำท่วมอ่ะเขาจะมาอยู่ใช่ไหมคะ เขาโดนปล่อยออกมาค่ะ พระที่พระแถวนั้นล่ะค่ะเล่าให้ฟังว่าเขาโดนปล่อยออกมา เออทีเนี้ยเขาก็ว่าไม่มีญาติ ไม่มีญาติเขาก็เลยมาอาศัยวัดค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยปกติหรอกเพราะว่าน่าจะเออเสพยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะเข้าไปทำให้แบบว่า ความจำหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เนี่ยฟ้าไปวันนี้อ่ะ เขามองอย่าเลยนะทุกคน แต่ว่า <coughs> ฟ้าก็รีบรีบรีบไปแล้วก็รีบกลับ เดินเฉียดโบสถ์ไปหน่อยนึงแต่คือถ้าไม่เดินเฉียดโบสถ์มันก็ไม่มีทางไปไงเพราะมันมีแต่น้ำ อุ้ยสวยงามเนาะ อัญชันนี่แบบมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เอาคั้นคั้นเอาน้ำทำขนมก็ได้เนาะเป็นสีผสมอาหารก็ได้เป็นสีธรรมชาติแล้วก็ หมักผมก็ได้ หมักรวมกับ ออยก็ได้นะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะ ฟ้าไปตัดผมมาแหละเพื่อนๆไว้ยาวไม่ได้เลยอะ สวยสวยสวยสีม่วงมันเป็นธรรมชาติดีจริงๆเลยเนาะ ปลูกกระรั้วน่าจะโอ้ยฟ้ารู้แล้วทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะเอาไปปลูกที่สวนทางเข้าสวนให้มันเลื้อยเนาะดีกว่าให้ปล่อยให้เถาวัลย์อย่างอื่นมันมาเลื้อยว่าไหมคะ เอ่อตอนตอนนี้มันก็จะมีพวกเครือใบยะนางคือเครือใบยะนางมันก็ใช้ได้นั่นแหละ ใบยะนางก็มาหมักผมได้นะคะเพื่อนๆกันแก้ผมร่วงได้นะคะ มันก็ใช้ได้นั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่มีดอกไงเนาะแต่ถ้าเป็นเอ่ออัญชันเนี่ยมันจะมีดอกแล้วสวยแล้วเครือเขาอ่ะมันก็แบบว่าทำลายง่าย มันไม่มันไม่แข็ง มันไม่เหนียวเหมือนเอ่อ เครือใบย่านางแต่พูดถึงว่าเครือใบย่านางอ่ะหน้าหน่อไม้อ่ะเราก็จะได้ แกงหน่อไม้ใช่ไหมคะแล้วก็เอาน้ำเข้ามาหมักผมได้ พูดถึงประโยชน์มันก็คนละอย่างกัน แต่ถ้าจะให้มันอยู่ในเอ่อ <coughs> ในที่ที่เราอยากให้อยู่เนาะตรงนั้นนะคะตรงรั้วก็เอาเป็นไม้ดอกดีกว่าเป็นไม้ดอกเป็นดอกแบบนี้ค่ะเป็นดอกอัญชันแบบนี้เลย เครือใบย่านางเขาก็อยู่ของเขามา ตลอดนั่นแหละ มีเกิดขึ้นได้ทั่วไป ดูดอกไอ้เนี่ยเขาไม่เรียกไม่รู้ว่าเรียกดอกอะไรนะคะสวยงามดีเนาะ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้นิดนึงจะเอาไปทำปก <laughs> เป็นคลิปสั้นๆนะคะฟังแต่เสียงนะคะพี่น้อง คุณเห็นไอ้นี่ไหมคะแมลงเข้ามาดูด กินน้ำ น้ำหวาน ผึ้งหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้แหละ นี่นี่นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคะ ไปแล้วไปแล้วพอแล้วนะคะ ดอกไม้สวยงามเนาะ ดอกไม้สวยงามลมหนาวมาแล้วนะคะ ลมหนาวมาแล้วเดี๋ยวก็จะได้ลอยกระทงแล้วเนาะ ลอยกระทง คลิปนี้ก็จะไม่เห็นนะไม่ให้เห็นหน้านะทุกคนให้ได้ยินแต่เสียงเนาะ เพราะว่าเพิ่งไปตัดผมมามันก็จะเดือดาใช่ไหมก็จะไม่สวยใช่ไหม คือผู้หญิงอะ ถ้าว่าสวยมันก็สวยหมดอะเนาะผู้หญิงอะสวยทุกคนอะเนาะเพื่อนๆแล้วแต่ว่าจะสวยแบบไหนนะคะ ปะพอละ เอาไปขยำดีกว่า ดีงามเนาะ นิดเดียว ก็ได้เยอะก็จะไม่เห็นนะไม่ให้เห็นหน้านะทุกคนให้ได้ยินแต่เสียงเนาะ
คลิปเยอะแล้วค่ะ
เพราะว่าเพิ่งไปตัดผมมามันก็จะเดือดาใช่ไหมก็จะไม่สวยใช่ไหม คือผู้หญิงอะ ถ้าว่าสวยมันก็สวยหมดอะเนาะผู้หญิงอะสวยทุกคนอะเนาะเพื่อนๆแล้วแต่ว่าจะสวยแบบไหนนะคะ ปะพอละ เอาไปขยำดีกว่า ดีงามเนาะ นิดเดียว ก็ได้เยอะแล้วค่ะไปกัน อุ้ย อยู่หน้าบ้านนี่เองเหมือนอยู่ในดงเลยอะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆฝากติดตามช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาด้วยนะคะเพื่อนๆหลักๆเลยนะคะจริงๆแล้วฟ้าก็จะขายออนไลน์ค่ะเซรั่มนัชชานะคะฝากไว้ด้วยแล้วก็แชมพูสมุนไพรไทย โฟร์ วาย แอล ค่ะ แล้วก็ผงสปาต่อเต่านะกำจัดกลิ่นนะคะ อะไรอีกอ่า อะไรอีกอ่ะปลาส้มค่ะปลาส้มกะปิละนองนะคะ ปลาส้มฟักกะปิละนองเซรั่มนัชชาแชมพูสมุนไพรไทย โฟร์ วาย แอล ค่ะเซรั่มนัชชานี่มีครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น กันแดดครีม สบู่เซรั่มนะคะ แล้วก็อ้อแล้วก็จะมีกุนเชียงแม่ฟ้าลดาด้วยนะคะเป็นแบรนด์ฟ้าเองอร่อยมากเป็นกุนเชียงโฮมเมดค่ะ ฝากไว้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ